อันนี้คือ spoil ชุดนะคะทุกคนประมาณนี้ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือเออใส่นี่ เหลือใส่วิก ไม่รู้ว่า จะแบบออกมาเป็นไง เพราะว่าไม่เคยใส่วิกแบบ feel เงี้ยทุกคน แล้วก็ใส่ไม่เป็นด้วย แต่จะลองดูถ้าเกิดว่ามันโอเคมันเข้าก็จะใส่ ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคก็ อาจจะ ปัดตกอ๋อลืมบอกว่าวันนี้ที่แต่งหน้าทำผมมาก็คือว่าจะไปงานคอสเพย์นะคะ ที่ไอคอนสยามค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว อ๋อ แล้วก็ อย่างนี้เหรอ ให้มันขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ป่ะ <laughs> อย่างนี้ป่ะ เหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ ลูกชิ้นเสียบไม้อ่ะ <laughs> ต่อไปก็คือเราจะใส่วิกแล้วนะคะ โอ้ หนึ่งสอง อุ้ย <gasps> สวยเลย สวยเลย สวยเลยแก อ้าวแป๊บนึงหน้าม้า โอ้ยมาลุงค่ะ แกเอาตรงๆป้าไม่ชินอะไรอย่างนี้เลยวะ มา นี่ป้าหน้าม้าอ๋อ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้ย คืออะไรอ่ะ อะไรวะ งง ฝั่งนี้ โอ้ย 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 ทุกคนของจริงมันสวย แต่ในกล้องมันตลกอ่ะ นี่ทุกคน อันนี้คือลุคของเราเสร็จแล้วนะทุกคน น่ารักอ่ะ ของจริงคือน่ารักมาก อุ้ยทุกคนเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เมียวเมียว ชิคเกอร์ หอมมากเลย คุโรมินะคะ ทุกคนถ้าไม่รู้ก็ให้มันรู้ไป แค่หัวก็น่าจะรู้ป้าม่วงทั้งตัวอีก นี่พี่ตีเป็นอะไร
เป็นนี่ฮาเนกิเคิน
เอ้ยเดี๋ยวเขาไม่ค่อยไปแต่งองค์ทรงเครื่องแต่เราอะแต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะทุกคน อะไรนะแต่งองค์ทรงเครื่อง แต่งองค์องค์เครื่อง ตอนนี้คือไม่รู้ว่ามันมันเป็นทางไหนนะทุกคน เพราะว่า มันเป็นครั้งแรกมาคอสเพย์อะ get ปะ ไม่รู้เลยว่ามันต้องไปทางไหนอะไรยังไง เขินอยู่ ประเด็นคือ มายังไม่เจอใครที่ ขอ hello ยังไม่เจอใครที่แบบ hello hello ประเด็นยังไม่เจอใครที่แบบ แต่งคอสเพย์เลย <laughs> เขินว่ะ และครั้งแรกอะทุกคนไม่มีความมั่นอะไรเลยอะตอนเนี้ย อุ้ย เราตามหาคนคอสเพย์ก่อน เอ้ย ไม่แล้วเขามาเป็นแก๊งเราไม่มีแก๊งเลยอ่ะ ต้องตามหาแก๊งเราก่อนเพราะว่าแก๊งเรายังมาไม่ถึงนะทุกคนตอนเนี้ยอุ้ยน่ารักมาก หอมหอม จะไปหาที่กินกันนะคะ แต่ก่อนอื่นหาว่าจะกินข้าวหา food court ก่อน เออเนี่ยมันน่าจะถ้าเดินทะลุตรงนั้นไปอ่ะ มันน่าจะเป็นตรงกลาง food court แล้ว <laughs> ตายแล้วทุกคนขึ้นมา ไม่รู้อ่ะของกินไม่เจอเลยอ่ะน่าจะแบบผิดชงผิดชั้นอะไรอย่างเงี้ย ตายแล้วตายแล้ว ก็คือต้องเดินหาช่ำ ถ้าดูเด็กดิเด็กก็ อืม เราก็กำลังจะไปเข้างานกันนะคะก็ต้องไปชั้นเจ็ดกันนะคะตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณชั้นสี่ได้แล้วมั้ง แต่คือแบบหลายชั้นมาก เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าในงานมีอะไรบ้างกะว่าคือสรุปหา food court ไม่เจอเพราะคนเยอะมากก็เลย เดี๋ยวไปกินข้าวในงานเพราะว่าพี่ทีวีเมื่อกี้เขาบอกว่ามันกินข้าวในงานได้ โอ้ เราเรามาซื้อบัตรแล้วนะคะทุกคนก็ได้เป็นข้อมืออย่างนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นแบบว่าให้เราไปตามหาตาประทับต่างๆเพื่อที่จะจะไปแลกของได้นะทุกคนเอ๊ะน่ารัก ไม่รู้จะพอ
<laughs>
เริ่มท้อแท้ โอ้เราไปถ่ายรูปข้างนอกกันไหม โอ้ พามาดูบรรยากาศข้างนอกนะทุกคน อุ้ยไม่เคยขึ้นมาขนาดเนี้ย เอาจริงป่ะตอนมาอยู่แค่ในห้างไม่เคยแบบออกมาข้างนอกแบบนี้เลย จะพาไปดูวิว ว้าว อันนี้เป็นวิวจากมุมสูงของไอคอนสยามนะ โอ้ my gosh เออ อันนี้คือแต่งเต็มยศแล้วใช่ไหม
เต็มแล้วร้อนมาก
ไอ และเด็กกลัวด้วย
หายใจไม่ออกเลย
สู้สู้ ยังไม่มีเพิ่งมาครั้งแรกเลย เป็นคุโรมิค่ะ พี่บอกท่าโพสหนูได้เลยนะ เครียดพี่เขาเครียดแล้ว เขาถามว่าเรามีท่าโพสไหม ไม่มี
<laughs>
หนูเพิ่งเคยมาด้วย
โดนเกลียน
สองสามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่า ทำไม
ครั้งแรกเลยว่ะครั้งแรกเลยว่ะแอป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 แบ๊วหน่อยมันอย่างนี้ เออ ไปเรื่อยๆ อย่างนั้นแหละ
<laughs> นี่ถ้าห้าหกนาทีนี่ตาย
โอเค โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ
เออแต่
อันนี้เป็นตารางงาน ก็แบบมีแผนผงแผนผังปะนี่ไง โอ้โห หน้าอ่อมมาก หน้ายมมาก เดี๋ยวจะพาไปเดินเข้าฮอกันนะคะทุกคน อุ้ย ที่แรกเราคิดว่าพี่ทีวีหลอกเราว่ามันมีของกิน เฮ้ย พี่ทีวีไม่ได้หลอกนะทุกคน โอ้ ว้าว อืม
ของเกมกันดีกว่านะครับว่า แล้วทั้งสามท่านจะต้องเจอกับเกมอะไรบ้างครับ มาครับ วันนี้นะฮะเรายังมีแฟนมีตพิเศษเลยนะครับผมโดยสำหรับทางฝั่งของ
เฮ้ย หวาน นี่ก็จะเป็นโซนแบบพวกอาหารแล้วก็มีร้านขายของข้างในนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆอีกนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ เว้ยมีชุดอย่างนี้ด้วยเว้ยมีร้านขายชุดด้วย
แล้วสองข้อนะฮะข้อที่สาม ตอบรู้ตัวนะฮะ จริงหรือไม่ที่ ปอเคยโดน
ประกาศออกมากัน
เออ
น่ารัก
มันมันเกรงใจนะ มันชื่นเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ตีเหมือนเหมือนฟันเหยินเลยอะ
อาปาก ฟันฟันเหลืองอ่ะ
<laughs> เหมือนมาที่เนี่ยมาเพื่อกินเลยอ่ะ <laughs> คือกินกันไม่หยุดเลยอ่ะ เหมือนปลาหมึก กินเสร็จก็ใช้อันนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบเป็นกลิ่นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ เดี๋ยวเราไปเติมหน้าเรารู้สึกว่าหน้าเริ่มแบบยมแล้วปะดูดิ เริ่มอ่อมแล้วไหม ว้าว น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้คือกำลังตามหาน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าอยากกินน้ำอัดลมมาก ว้าว อุ้ยน่ารักอ่ะ ว้าวทุกอย่าง ว้ายน่ารักขอบคุณค่ะ อุ้ย อันนั้นนี่คือหุ่นใช่ปะไม่ใช่คนใช่ปะ
คนคนคน
หุ่นพีเดสุดท้ายก็คือมาแวะตรงโรงหนังนะคะ น่าจะ มีโค้กซื้อง่ายสุดละ ว้าว พาพี่ตีมาดูโฟกสรุป
ของฟรี
ได้อะไรนี่ นี่เราได้ป๊อปคอร์นฟรีนะคะ ฟรีเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราใช้สิทธิ์ของ เอ ไอ เอส มันก็เลยแบบกินฟรีเพราะว่าเรา point ถึงแล้วก็เอามาแลก รีวิววันนี้คือ มาเดินแล้วก็มากิน แค่นั้น ได้มาเพิ่ม แต่อันนี้คือซื้อเพิ่ม งงว่ามางานคอสแต่ซื้อป๊อปคอร์นจริงๆอ่ะ ไปซื้อแถวบ้านก็ได้ ซื้อแถวบ้านก็ได้ เราเจอไมเมโลดี้กับคุโรมิ เราจะมาถึง ความตื่นเต้นคือเราเจอพี่คนนึงเมื่อนานมาแล้ว แล้วแบบไม่เคยเจอกันเลย คุยกันแต่ในแบบมือถือ แล้ววันเนี้ยได้มางานคอร์สก็คือพี่เขาชวนมาแล้วในที่สุด เราก็ได้เจอแล้วโคตรดีใจทุกคน พี่ทักทาย
ดีครับ
ไป ที่
ดีนะครับแฟนคลับน้องมิวฟ้า
<laughs> คือแบบเราคุยกันอย่างเดียวเนาะไม่เคยเจอกันเลย
ใช่ก็คือแบบว่า สนิทกันแบบว่ามากแต่ว่าไม่มีเวลา
ไม่เคยเจอใช่
เอ่อมามาเจอกันเลยแต่ก็วันนี้ก็ใน
น่าจะไม่นับ
เจอแล้ว
ไม่มีคู่แล้ว
ได้ติดตามน้องเรียวฟางตั้งแต่อยู่มีติดตามแรกๆเลยแบบแรกๆเลยอ่ะแบบตั้งแต่แบบเข้ามาใหม่ๆเลยกับน้องเฟิร์นน้องเพื่อนน้องเรียวฟางอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
นี่ พี่ spoil ว่า ใช่ โอเคค่ะ
มากดีใจมากที่ได้เจอวันนี้แบบคนเยอะมากทุกคนในงานที่คือแบบว่า
ใช่
อลังการมากทุกคนจัดเต็มกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ด
ได้วันนี้น้องเรียวฟางก็สวยมากด้วย
ี ว้ายขอบคุณค่ะ บาย เออ น่ารักจัง
เขาเต้นหลาย
เปียโน
ไม่ได้กินนะ
แต่เดี๋ยวขอลองเลยนะ
เนี่ย
อันไหนอันไหนอ่ะ
คนเดียวนะ นั่งลงกระโดดอันนี้ก็เตะต่อย
อ๋อโอเค ได้ ว้าว โดนเตะหางแข้งเลยอ่ะ เออเออ อ๋อโอเค <laughs> จะแอบดูโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอ้ยน่ารักสวัสดีค่ะ เอ๊ะ